ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกคือเก่า ตึกกระดุงพี่น้องเอ้ย ตึกกระดุงคือเก่าหั่นละ ตึกอยู่แถวๆเก่านี่ละ บ่ได้ไปกวงไปไกลดอก ท่าบ้านนี่ละ โอ้ แดดมื้อนี้ แดดคัก ขนาด 5 โมงกว่าๆแล้วยังแดดขนาดเลยนี่ แดดฮ้อนมื้อนี้ มาตึกลองมาอีกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย น้ำอยู่คือเก่า น้ำบ่ขึ้นบ่ลง มื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยววางและกระดุงก็ได้ เตรียมจะท่าแต่สิยอ จักสิได้บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย กู้เหลื่อมตาขนาดใดพี่น้อง เดี๋ยวนี้ เหลื่อมแดด เอา ลองมาก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นได้ก็ได้ ได้บ่ได้ก็ได้ มา อึบ ปลาบ่น้อ คือเหลื่อมตาแท้ เห็นตัวหนึ่ง เห็นแล้วตัวหนึ่งแล้ว ได้ตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่ง ให้ดิ ตัวปลาก็ได้ ปลาขาว เอา บาทแรกได้กัน ส่ำนี้ก็ไคอยู่ดอก อึบ ตัวเดียว มีตัวเดียว ปลาขาว มา อึบ จักตู้ สองตู้ บ้า มื้อนี้บ่คือแท้น้อมื้อนี้ อึบ เห็นแล้วบาดนี้ สามตู้ ปลาสามตู้ ปลาขาว อึบ น่ะ
แวะน้ำโขง
ปลาขาวน้อย
จักเส้น
เส้นเดียว
เอามาสิได้ปลาซิวตัว
อะไรอยากได้ปลาซิวแล้วไปก้อยเดี๋ยวนี้ มา อึ๊บ บ่จวดบ่จาดเลยบ่ โอ้ อันนี้สัตว์ เห็นแล้วเห็นแล้ว นาน
การ
เออ อืม อึ๊บ สามตัว ปลาขาวน้อย
อันบ่ได้แม่นว่าเจ้าของมักได้ลุงเลย
เอา
เจ้าของอันอยากมาแล้วบูซื่อๆได้
มา อึ๊บโอ้เต้น มีตัวเดียวหันซ้ำบ่ เฮ้ยมีเท่านั้นว่าเต้นซ้ำ มีสองสามตัว คืออยากเต้นแท้ เอา อึ๊บ เอาสำนี้ก็เอา บ่ได้หลายก็ได้ ลงเลิกเลยบาทนี่ เอา อึ๊บ อู้เต้นอีกแล้ว เอา เอาได้หน่อยนึง เหลือเต้น เอา อู้ ต้องยอดูดูได้จังได้ดู อ้าวติด
ได้ตื้อไปคุณมาแต่เหือน คอยบอกเบิกทุกมือ ว่าทางนี้มันมีปลาบ่อนอยู่ตรงเขาตึกตรงนั้นมันตรงนี้ ลงไปตัว
เอ้า
จะลงไป จะลงไปจังน้อยนึง
ปลายังไงนี่ ปลาข้างแทรก มื้อนี้บ่หนาปลามื้อนี้
ไปซื่อๆเลยเดี๋ยวนี้
เอา เห็นแล้วตัวหนึ่งสองตัวสามตัว
ได้หลายตัว
ก็ใครอยู่
บาทจำนี้แหละ
บ่ขาดซ้ำนี้ก็โอเคแล้วนะที่แต่มันสิมืดแหละเดี๋ยวนี้ สิมืดก่อน
โอ้ยมันย่อขึ้นเพราะว่าลั่นเปาะบอกค่อยเว้าอยู่แต่เฮือนพุ่นละว่าโอ้ก็กระดุมมันสิหัก
เอ้า มีบ่ บ่มีสองสามตัวเฮ้ย ปลาสังเงงมาแล้ว มันมืดเลยเด้เนาะ ปลาสังเงงต้องปลดเอา ตัวสั้นบ่ได้ ปลาสังเงง เอา มาเป็นหมู่กันผู้แล้วช่วงน้ำลดลงหลายเติบผู้แล้ว ปลายังบาดนี่ ปลาขาวก็มีปลาสังเงงก็มี เอา ปลาสังเงงต้องได้ปลดเอา ปลาสังเงงนี่
เข้าอยู่บ่เจ้ายกได้บ่ ทางนั้นก็ได้
ปลดบ่ได้
ไปเฮ็ดแนวคันมัน
ปลาสังเงงมันต้อง
บ่ได้ดอก
มันติดด่าง
บ่ได้ดอก
เอา
ได้
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ใครอยู่ใครอยู่ โอ้มาบาดมืดนี่บ่หึ
อยากมาวันนี้
ถ่ายไกลโพดโว้ยไม่ได้ลงไปถ่ายใกล้ๆ
ไม่เห็นตัวปลาแล้วถ่ายให้ถึงเนี่ย
เออ
โอ้ย
เอา
ขออีกทีนึงโอเค
เอา
ทางนั้นนะ
เอา นี่บ่ โอ้ยปลาสะเงง
นี่ตัวนึง
เออ ปลาสะเงงก็ตัวใหญ่อยู่เนาะ ดูดะ เอาปลาสะเงงก็ แห้งเอาแล้ว แต่จากให้เบิ่งจักบาทได้ไหม โอ้มีจักตัวสองสามตัว เอาสำนี้ก็เอา เฮ้อปลาสะเงง ได้ปลดได้ปลาสะเงง ได้ปลดเอา คันสั้นมันตักบ่ได้
ขออย่างมาขอปลาเอาแม่ แม่ตัวแม่ตัวนี้
เพราะว่าขั้นกระดุ้งนะเพราะว่าฮักโค
เอา อึบ อึบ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  ลงเลิกโพดวะ
ได้อยู่
ปลาอย่างปลาดอกแก้ว ปลายอน
ปลาย้อนเหรอ
ปลายอนน้อยน้อย โอ้มีแต่ปลายอน
กระดุ้งเส้นเดียวเห็นไหม
เอา ยอนก็เอายอน
ยามไหนมันสิพกยามน้ำลงอีกแค่น้อยเนาะลุงเมธ
พูดแล้วน้ำลงอีกพูดแล้วช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดอก
ขึ้นพกขึ้นประจัน
อึบ โอ้ยหมดแล้วบาดนี้ปลาบ่มีเลย ปลาปีกไก่ ปลาปีกไก่ก็ยังน้อยโพดบ่
มันรอด เออเท่า3 บาทแล้วบ่เห็น